ก็ปกติไปนั่งอยู่วงนอกเอพี่บอล งานผมงานองค์กรพี่บอลเฮ้ย แล้วจัด มีหนังสือเชิญไปเชิญไปหนึ่งงาน เดี๋ยวผมเช็คก่อน
เราจะรู้เหรอว่าตรวจยังไง ตรวจที่เรากินไปอย่างนี้เหรอ ตรวจในอาหารเนี่ย สุ่มอาหาร
คือมันเป็น connection ระหว่างในของเกษตรอะไรเงี้ยรอก่อนแล้วก็มีเกษตรกร ที่คุยกันอยู่แล้ว ที่ปีที่เราจะมองหนึ่งปีที่แล้วที่มาช่วยงานเราเป็นอันดับหนึ่งก่อน ส่วนทางโอท็อปก็ต้องคุยกับมช ใช่ แล้วมันมี